สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมภูนศักดิ์ศรีสุธาทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม ครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเทคนิควิธีการทำสารไล่แมลงครอบจักรวาลซึ่งผมอยู่ในพื้นที่ของศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง ผมจะพาท่านมาติดตามกับคุณลุงสมโภชปานถมซึ่งเป็นเจ้าของสูตร
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทักทายกันเลยตอนนี้นะฮะ
ครับผมครับผม
วันนี้คุณลุงยินดีที่จะเผยแพร่สูตรนี้ครับก็คือสูตรสมุนไพรสูตรเด็ดครอบจักรวาล
ครับ
จะครอบจักรวาลอย่างไรนั้น เราจะมาดูขั้นตอนวิธีการทำ
ครับครับ
คือขั้นตอนเนี่ยก็คือคุณลุงเตรียมวัตถุดิบให้พวกเราแล้วนะฮะว่าจะมีอะไรบ้างเริ่มต้นเลยครับคุณลุงครับ
ครับ ครับเอ่อเริ่มต้นนี่ก็คือตอนนี้นะครับเราเราจะมาสาธิตเนี่ยเราเราจะใช้ใช้หลายๆอย่างคืออย่างน้อยเนี่ยไอหัวข่าข่าแก่เรานะครับ หัวหัวข่าแก่หนึ่งอย่างเนาะหัวข่าแก่ แล้วก็มีอย่างคล้ายๆว่าต้นยูคาเนี่ยบางคนไปไปใช้ใบ
โอ้ ครับปกติเราเคยใช้ใบ
นะครับเออเรามาคิดค้นแล้วใช้ใบมันมันช้ามากแล้วมันไม่ได้ผล
อืม
เราจำเป็นต้องไปใช้เปลือกเข้ามาแบบนี้เลยนะครับตัดให้ให้ถึงให้ถึงต้นให้ต้นต้นเลยเปลือกมาเลยนะครับ
อ่าเอามาทั้งเปลือกเลย ครับ
เปลือกนี่คือเปลือกยูคานะครับและส่วนไอ้ต้นเสลี่ยมหรือว่าสะเดาเราเนี่ย
เสลียมนี่เหรออ๋อ
บางคนไปใช้ใช้ใบแบบนี้มันมันไม่ได้ผลเนาะมันได้ผลเหมือนกันแต่มันช้าก็เป็นเป็นเปลือกเช่นเดียวกันเออเปลือกเลยครับเปลือกอย่างนี้เลยเพราะว่าตัวนี้เขาจะมียางมีอะไรอยู่ในนี้โดยตรงนะครับ
ถ้าจะให้ดีก็ต้อง เปลือกไปเลยโอ้โห ครับ คือคิดค้นมาแล้ว
คือคือตัวนี้เออได้ได้ได้สามอย่างนะเนาะ
ครับ
และสามอย่างคือตรงนี้ก็คือพริกขี้หนูพริกขี้หนูสดๆเรานี่เลยนะครับหรือจะเป็นแห้งก็ได้ยิ่งสดแยกยิ่งดีนะครับพริกขี้หนูหนึ่งอย่างนะครับเดี๋ยวเราจะบอกวิธีว่าใช้อย่างละเท่าไหร่เนาะ
ยิ่งเผ็ดยิ่งดีใช่ไหม ครับ
นี่พริกขี้หนูแล้วส่วนตัวนี้ก็บอระเพ็ดเราเนี่ยครับ
ครับ
อ่าบอระเพ็ดแต่ทางเหนือนี่จะเรียกว่าอะไรจุนจุนจิลิงจุนลิงอะไรเนี่ยเราเล่นบอระเพ็ดกันแล้วจุนลิงนั่นเนาะ
ครับจุ่มจะลิงอ่า น่าจะประมาณนั้น
ครับบอระเพ็ดนะครับ
ครับ
แล้วตัวนี้ก็คือว่าอ่ารากหางไหลแดง
อ
ต้นหางไหลืแดงคือหางไหลแดงก็จะเห็นอยู่ข้างหลังเรานี่คือหางไหลแดงครับนี่นะหางไหลเนาะต้นนะ
ม นี่เหรอฮะ นี่ใช่หมดเลยนะฮะ
น่าใช่หมดเลยครับเนี่ยหางไหลแดงเนาะ
อืม
นะครับส่วนตัวนี้หางไหลแดงและส่วนตัวนี้ที่เป็นหัวหัวแบบเนี้ยนะครับบางคนว่ามันหัวอะไร คือตัวเนี้ยหัวหนอนแต่หยาก
อื
หนอนแต่หยากแต่ทางเหนือเนี่ยจะเรียกว่าพงมดงาม
ม ครับ
พงมดงามที่เขาเอาหัวมาทุบทุบทุบแล้วก็เอาไปใส่ตามพงมดงามมดงามก็จะตายตายยกลังเลยเนี่ยนะครับตรงนี้สำคัญ
ครับ โอ้โห
ฉะนั้นตัวพงมะงามก็คือต้นเขาก็นี่เห็นนี่ครับ
ครับ
เราเราเห็นเป็นต้นเป็นเถานี่นี่นี่ครับ
โอ้โหอยู่นี่นี่เอง ครับ
พงมะงามนะครับเนี่ยเนี่ยพงมะงามเลยครับที่จะเป็นเครืออยู่เนี่ยนะครับ
ครับ
เพราะว่าตัวนี้พงมะงาม ครับส่วนตัวนี้ก็คือตะไคร้ หรือว่าใช้ตะไคร้หอมเราเนี่ยนะครับ
อืม
ส่วนตะไคร้นี่ก็ทั้งต้นทั้งใบอะไรเลยได้นะครับตัดมาเลยตะไคร้หอมนะครับ และยิ่งยิ่งสำคัญ ถ้าเรามีเนี่ยนะครับไอ้ ยาสูบยาคืนเราเนี่ยยาคืนเอ่อเอา
ยาสูบต้นยาสูบอ่าถ้าไม่มีต้นยาสูบเอามาจะ
ไม่ยายาสูบใบก็ได้ไอ้ใบที่ต้นสดๆนะนะ
อ่า
หรือไม่มีตรงนั้นยาคืนที่ตามท้องตลาดที่เขาขายถุงละห้าบาท
อ๋อแบบนั้นก็ได้
ที่เอามามวนกันเนี่ยนะ
ครับ
แต่อยากจะให้ท่านที่สูบบุหรี่เนาะ
ครับ
มันมันควรจะที่ทิ้งบุหรี่ไปเกินกาดเกะกะเนี่ยเราเราใช้ก้นบุหรี่เนี่ยมาแทนได้นะครับเนี่ยเนี่ยก้นบุหรี่เนี่ยเราไม่น่าที่จะเอาไปทิ้ง
โอ้ ครับ
เอาไปทิ้งแล้วมันก็เกะกะเกินกาดมันเป็นที่สังคมรังเกียจ
ขจัดปัญหา
นี้พอเราสูบเสร็จปุ๊บเราก็เก็บไว้เก็บไว้
ขยะ อ่าฮะ
อ่ากระจัดขยะด้วยการไปไหนมันก็ไม่ไม่ไม่ดีก้นบุหรี่เนี่ยสำคัญเลย
อืม ครับ
พอเราสูบพอเราเผาจุดดูดเข้าไปเนี่ยไอ้พวกปันเขาจะเข้าไปกองอยู่ที่ก้นนี่นะครับทีนี้ตัวนี้จะเข้มข้น
อืม ครับ
นะครับอยากอยากให้ใช้ตัวนี้กันผู้สูบบุหรี่อยากให้เอาตัวนี้เก็บไว้
ครับ
นะครับเก็บเก็บไว้เพื่อเพื่อเอามาใช้ทำสมุนไพรตัวนี้
อื
นะครับ
ม
นั้นที่ว่าเรียกว่าสมุนไพรครอบจักรวาลเนี่ยเราจะรักษาได้ได้ทุกทุกทุกอย่างเป็นเชื้อราหรือว่าเพลี้ยไฟเพลี้ยอ่อนเพลี้ยอะไรที่อยู่กับพืชผักเราเนี่ย
อ่า ครับ
ยิ่งยิ่งดีที่ว่าถ้าเกิดมันมันมีลายมีหมัดมีอะไรเนี่ยนะเราสามารถที่จะไปฉีดพ่นได้
อืม ครับ
อย่างห้องห้องนอนเราเนี่ยถ้าเกิดมันมีลายไอ้นกค้างคาวอะไรมาเกาะอยู่มันเป็นลายลงมาเรานอนไม่ได้เนี่ย
อืม
เราก็เอาตัวเนี้ยไปพ่น
อ
เอาไปพ่นืแล้วเราไม่ต้องไปใช้สารเคมีใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าใช้เคมีนี้เราก็ไม่ไหวตัวนี้มันก็เป็นธรรมชาติ
ม ครับ ครับ
ธรรมชาตินั้นสูตรจริงๆก็คือถ้าอยากเราเราจะทำนะครับคือบอระเพ็ดครึ่งกิโล
ครับ
เอาเอามาตัดแล้วก็สับสับสับให้หมดเลยนะครับบอระเพ็ดครึ่งกิโลตะไคร้หอมครึ่งกิโลนะครับเอ่อแล้วก็
อืม ครับ
หัวหัวตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน
อืม
อย่างละครึ่งกิโลนะครับอย่างละครึ่งกิโลข่านี่ก็เช่นเดียวกันนะครับอ่าครึ่งโลเนาะครับครึ่งโลแล้วก็รากหางไหลแดงนี่ก็เหมือนทางเดียวกันนะครับครึ่งโลอย่างครึ่งโลหมดเลยครับอันนี้
อย่างละครึ่งกิโล ทุกอย่างอย่างละเท่ากัน
ทุกอย่างครึ่งโลหมดเลยครับ
อืม
ครึ่งโลหมดเลยนะทุกอย่างนี้ครึ่งโลหมดเลยนะครับอ่าทำง่ายๆที่ว่าใช้ได้เลยเนี่ยนะครับครึ่งโลส่วนพริกเนี่ยไม่ต้องถึงครึ่งโล
ครับ ครับ
เอาแค่สามขีดพอถ้าพริกเนี่ยนะครับประมาณสามขีด
อืม ครึ่งโลนี้จะเยอะไปนะ
อ่าครับแต่เยอะไม่มีปัญหาถ้าเรามีของเราเองเราใส่ไปเลย
เออ ครับ
มันยิ่งดีไม่ใช่มัน
เพิ่มความเข้มข้นไปเลย
ทิ้งพังทิ้งคนไปเลยพริกนะครับแล้วก็ส่วนยาตัวเนี้ย
อืม ครึ่งโลไหม
ลามันไม่ครึ่งโลเพราะว่าตัวนี้มันเบา
อ๋อ ครับ
เราถ้าเรามียาเราไปดูว่าท้องตลาดไอ้ไอ้ถุงละห้าบาทอะ
อืม ครับ
เราใช้ถุงหนึ่งน้ำหนักมันเท่าไรเราก็ใช้ตัวนี้รวมไปให้มันได้กับไอ้ยาตรงนั้นนะนะ
อืม ครับ
ครับนั่นแหละแต่ถ้าเป็นใบยาต้นยาสดๆที่เราทำกันนะต้นต้นของเขาเลยอย่างใบเนี้ยก็ใช้ครึ่งกิโลเช่นเดียวกันนะครับแต่ตัวนี้ใช้ประมาณสัก
ต้นใบยาสูบนะ อ่าฮะ
เท่าๆตัวนั้นนะครับ
ครับ
ทีนี้พอสับเสร็จปุ๊บทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดสับเสร็จ ตัดพอสับหมดทุกอย่างเราเอาหม้อมาลูกหนึ่งกะว่าทั้งหมดเราเนี่ยในกองอย่างละครึ่งโลเนี่ย
ครับ
เราจะใส่หม้อเบอร์อะไรที่ไม่ให้มันล้นน่ะใส่ให้พอดีหม้อนะ
อืม
ใส่ให้พอดีหม้อเสร็จปุ๊บ แล้วก็เราเอาน้ำใส่เลย
ครับ
น้ำใส่ให้ท่วมสมุนไพรเราเนี่ยนะครับไม่ไม่จำกัดว่าจะต้องใช้กี่ลิตรใช้อะไรเลยคือใช้ท่วมสมุนไพรว่า
อืม
หม้อเราจะใหญ่จะแคบยังไงก็ช่าง
ครับ
ใช้ท่วมพอท่วมเสร็จปุ๊บ เราตั้งไฟเลย คือตรงนี้ไม่ใช่หมัก ใช้ต้มเลย
สูตรต้มเลย
ต้มเลยครับต้มเลย ต้มให้ได้น้ำทั้งหมดที่เขาท่วมอยู่เนี่ยให้เขายุบเคี่ยวให้เหลือครึ่งหนึ่งให้เหลือครึ่งหม้อ
อืม ครับ
ให้เหลือครึ่งเดียวนะครับคือน้ำเต็มให้เหลือครึ่งหนึ่ง
อ่า
พอครึ่งหนึ่งเสร็จปุ๊บ เราก็เอาน้ำตัวเนี้ยที่เข้มข้นเนี่ยนะครับเข้มข้นเลยเนี่ย
ครับ
เราเราเอามาถึงเสร็จปุ๊บก็ไปใส่ประมาณแก้วหนึ่ง
ครับ
แก้วหนึ่งต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับแก้วแก้วเราเลยไม่ต้องไปห่วงว่าใช้ช้อนใช้อะไรละแก้วที่เรากินน้ำกันทั่วไปเนี่ย
อืม ครับ
ครับหนึ่งแก้วถ้าเป็นไปได้เราก็ใช้น้ำส้มฟันไม้ทั่วไปที่รู้จักกันนะ
ครับ
ใส่ไปอีกสักเจ็ดช้อน
อืม
นะครับใส่ไปสักเจ็ดช้อน ทีนี้ท่านจะพ่นเพี้ยอ่อนเพี้ยอะไรเพี้ยไฟเพี้ยอะไรก็ช่างเราเราควรจะพ่น ช่วงเช้าหรือช่วงเย็น
ครับ
เราไม่ให้พ่นพ่นช่วงสายนะครับเพราะว่าแมลงเนี่ยจะเป็นช่วงเย็นได้ดี
อืม อืม
แต่ถ้าเราจะให้ของ เพื่อผสมให้ฮอร์โมนให้ออกลูกออกดอกให้พ่นเช้า
อืม
ช่วงสามโมงสี่โมงแต่ถ้าพวกแมลงต้องเย็นเพราะแมลงเขาจะออกมาช่วงเย็น
ครับ อืม
ช่วงเย็นนี่ดีมากนะครับ
ครับ
นั้นพ่นห้าวันถึงเจ็ดวันต่อครั้ง พ่นไปเลยเรามีเพี้ยไฟเพี้ยอะไรที่เป็นโรค
ครับ
เชื้อราเพื่ออะไรของเราเนี่ยสามารถที่จะช่วยท่านได้ไม่ต้องไปซื้อและข้อควรระวังว่าสมุนไพรเนี่ยถ้าเราออกมาแล้วเนี่ยมันมันจะบูด
ครับ อืม
กินต้มไม่ว่าอะไรก็ช่างไอ้พวกไม้เนี่ยจะบูด
อ่า ส่วนที่เหลือสามารถเก็บไว้ได้
ทีนี้เหลือนั่นเก็บได้เราเอากากน้ำตาลเนี่ยเอามาผสมนะครับเอากากน้ำตาลมาผสมเลยผสมสักหน่อยเพราะว่าอย่างถ้าขวดหนึ่งเนี่ยเอากากน้ำตาลสักช้อนสองช้อนกับขวดโค้กแล้วเนี่ยนะ
อ๋อครับครับ ครับ ครับ
เราก็คนให้เข้ากันเลยนี่ใช้ไปใช้ไปก็ไม่มีมันก็จะไม่เสียละ
นะฮะวันนี้ทีมงานรักบ้านเกิดก็ต้องขอบคุณครับคุณลุงครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฝากคุณผู้ชมติดตามเว็บไซต์ทางรักบ้านเกิด ดอท คอม นะครับ คลิปด้านการเกษตรที่น่าสนใจวันนี้ทีมงานรักบ้านเกิด ผมพูนศักดิ์ศรีสุธาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ